ไปพ่อไป
เดิน
ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันโนเจต้อย
เวลาเลย
เส้นทางบ้านเชือดทอน
เส้นทางบ้านผู้ช่วยทอน
เส้นทางไล่ไล่มา
ไล่ไล่
ซื้อเฮ็ดอีก อาจจะได้เงินมาทำในขนาดนี้ ตายตาย ไม่เหลืออะไรแล้ว
ตายแล้ว เอาเอางวงดึงมา เช้ามาต่อไปนั่นนั่น ไปพ่อไป ไปพ่อไปไป พ่อไปไป
ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันโนเจต้อย
เวลาเลย
เส้นทางบ้านเชือดทอน
เส้นทางบ้านผู้ช่วยทอน
เส้นทางไล่ ไล่มา
ไล่ไล่
กับหมู่สอง
เอาไงต้องต้องไล่บีต่อไปเลยงั้นไม่จบเลย
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามบ้านวัยป่องก็นำชุดชลบแล้วก็จิตอาสาที่ คอยไล่ช้างอยู่ในพื้นที่ของอุทยานที่ลงมาในเขตพื้นที่ของชาวบ้านนะครับในพื้นที่ของบ้านวัยป่องครับผม ก็ตอนนี้คือ มีเหตุการณ์หลายๆอย่างนะที่มันเกิดขึ้น ตั้งแต่ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับตอนช่วงรุ่งสางเนี่ยก็มีเหตุการณ์ในเรื่องของช้างป่าเข้าทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับตอนนี้พวกผมเองก็ คอยสกัดนะครับเป็นจุดที่คอยสกัดที่ให้ช้างไม่เข้าในเขตพื้นที่ของหมู่บ้านจะผลักให้ขึ้นไปในเขตของอุทยานต่อนะครับ
อยากจะฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้คือชุดชลบเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เองก็ ด้วยหลายๆอย่างอาจจะติดภารกิจอยู่แต่เดี๋ยวก็คงจะคิดว่าน่าจะมาสมทบกันในช่วงเช้านะครับเพราะว่าในช่วงเช้าเนี่ยผมมีแผนที่จะเดินสำรวจรอยนะครับเพราะว่าตอนนี้ ช้างอ่ะหายเข้ามาในพื้นที่การเกษตรก็คือป่ายูคานะครับแล้วก็บวกกับตอนนี้มันมีสถานการณ์คือฝนตกหนักอยู่ แล้วเดี๋ยวจะทำให้การติดตามรอยอ่ะลำบากแล้วก็เสี่ยงอันตรายตอนนี้ก็รอให้ ช่วงเช้าก่อนแล้วเดี๋ยวชุดชลบก็จะเข้าเดินดูสำรวจในพื้นที่ของ ที่ว่า ช้างเดินเข้าไปนะครับจะได้ดูว่ารอยเส้นทางในการออกการเข้าเนี่ยตอนนี้ช้างอยู่ตรงไหนนะครับในช่วงเช้าอีกทีนึง